สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันอีกแล้วนะคะในวิชาคณิตศาสตร์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูฝนนะคะ มีวิธีการจำตัวเลข 0 ถึง 10 นะคะ จากสิ่งรอบตัวเรานี่เองนะคะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะมาเรียนนะคะ เด็กๆมานับตัวเลข 1 ถึง 10 ไปพร้อมๆกับครูฝนก่อนเลยนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าเด็กๆพร้อม เราเริ่มเลยค่ะ
เดี๋ยวมานับเลข และทำท่าพร้อมกับคุณครูอีกรอบนะคะเด็กๆ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
หลังจากที่เด็กๆนับ1ถึง10 ไปแล้วนะคะ จากนี้นะคะเรามาดูวิธีการจำตัวเลข 0 ถึง 10 กันนะคะ เด็กๆพูดตามคุณครูด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เลข0ไม่มีค่า เหมือนไข่ต้มค่ะ เลข1เหมือนเสาธง เลข2เหมือนคอเป็ด เลข3เหมือนปีกนก เลข4เหมือนเรือใบ เลข5ท้องป่อง เลข6หัวอยู่ข้างล่าง เลข7เหมือนไม้เท้า เลข8เหมือนแว่นตา เลข9หัวอยู่ข้างบน เลข10มี1กับ0 ค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้รู้จักเทคนิคการจำตัวเลขแล้วนะคะ คุณครูฝนนะคะ ก็อยากให้เด็กๆนะคะ ฝึกท่องบ่อยๆนะคะ
หลังจากที่เด็กๆได้รู้เทคนิคการจำตัวเลขไปแล้วนะคะ ทีนี้นะคะคุณครูฝนนะคะ ก็มีกิจกรรมมาให้เด็กๆทำนะคะ คุณครูฝนนะคะจะให้เด็กๆสังเกตผลไม้ที่อยู่ในกรอบนี้นะคะ แล้วให้เด็กๆบอกคุณครูฝนได้ไหมคะว่าผลไม้ในแต่ละชนิด มีกี่ผลนะคะ เริ่มจากผลไม้ชนิดแรกเลยนะคะ ก็คือสับปะรดนะคะ เด็กๆช่วยนับสับปะรดให้คุณครูฝนหน่อยได้ไหมคะ ว่ามีทั้งหมดกี่ผล เด็กๆช่วยครูฝนนับนะคะ 1 สับปะรดมีทั้งหมด 1 ผลนะคะ คุณครูฝนนะคะจะใช้สัญลักษณ์เลข1นะคะ แทนสัญลักษณ์ไว้ตรงนี้นะคะ เรามาดูรูปที่2นะคะ จะเป็นรูปกล้วยนะคะ เด็กๆช่วยครูฝนนับสิคะว่ากล้วยมีทั้งหมดกี่ลูกคะ เด็กๆนับนะคะ 1 กล้วยมีทั้งหมด 1 ลูกใช่ไหมคะ คุณครูฝนนะคะจะแทนสัญลักษณ์ด้วยเลข1ไว้นะคะ ทีนี้เรามาดูรูปต่อมานะคะ จะเป็นมะเขือเทศนะคะ ให้เด็กๆช่วยครูฝนนับเหมือนเดิมเลยนะคะ เด็กๆเรามานับมะเขือเทศนะคะ นับ 1 2 3 มะเขือเทศ เรามีทั้งหมดกี่ลูกคะ มีทั้งหมด 3 ลูกใช่ไหมคะ ครูฝนจะแทนสัญลักษณ์ด้วยเลข3ไว้นะคะ ทีนี้เรามาดูรูปต่อมาเลย จะเป็นรูปมะม่วงนั่นเองนะคะ รูปมะม่วงเด็กๆช่วยครูฝนนับนะคะ เด็กๆช่วยครูฝนนับนะคะว่ามีทั้งหมด
กี่ผล
เด็กๆนับค่ะ 1 2 เด็กๆคะ มะม่วงเรานับได้ทั้งหมด
กี่ผลคะ เรานับได้ทั้งหมด2ผลใช่ไหมคะ
เราก็จะแทนสัญลักษณ์ด้วยเลข2ไว้นะคะ ทีนี้เรามาดูรูปสุดท้ายเลยนะคะ จะเป็นรูปส้มนะคะ เด็กๆดูสิคะว่าส้มนะคะมีทั้งหมด
กี่ผล
เด็กๆช่วยครูฝนนับนะ 1เด็กๆนับได้แล้วใช่ไหมคะ เรานับได้แล้วว่า
ส้มมีทั้งหมด1ผล
ทีนี้คุณครูฝนจะแทนสัญลักษณ์ด้วยเลข1นะคะ เมื่อเรานับเสร็จแล้วนะคะ คุณครูฝนนะคะ ก็อยากให้เด็กๆนะคะ หยิบหนังสือวิชาคณิตศาสตร์นะคะ แล้วเด็กๆเปิดไปที่หน้า 11 เลยนะคะ ในหน้า 11 นะคะ ก็จะเป็นอย่างที่คุณครูฝนได้พาเด็กๆทำไปแล้วนะคะ ทีนี้เด็กๆมาฟังคำสั่งกันก่อนนะคะ คำสั่งก็คือให้เด็กๆสังเกตผลไม้ที่อยู่ในกรอบนะคะ แล้วให้เด็กๆลากเส้น จากเลข 1 ไปหาจำนวนผลไม้ที่มี 1 ผลนะคะ และระบายสีให้สวยงามนะคะ เด็กๆน่าจะทำได้นะคะ เพราะคุณครูฝนพาเด็กๆนับแล้วใช่ไหมคะ ในคลิปนี้นะคะ คุณครูก็มีมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้นะคะ คุณครูนะคะฝากให้เด็กๆทบทวนเนื้อหาบ่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ